เพื่อการประชาสัมพันธ์และส่งเสริมการตลาด และการจำหน่ายได้จริงของผลิตภัณฑ์ที่พัฒนาขึ้นจากโครงการนั่นเองค่ะ
ยกระดับผู้ประกอบการในด้านของกระบวนการผลิตบ้างนะครับ อย่างที่ท่านเห็นก็อาจจะเป็นเครื่องคัดแยกไข่นกกระทานะครับ
สาม สอง หนึ่ง เชิญค่ะ
ให้ทุกคนได้เห็นประสบการณ์ของตัวเองนะคะ ในทางเดินของการนำนวัตกรรมเนี่ยออกสู่การใช้งานจริงนะคะ ขยายผลในการใช้
ใช้ในส่วนของ AI ในการวิเคราะห์ในเรื่องของไข่แตก
ได้มาตรฐานก็คือ IFOAM แล้วนะครับ EU แล้วนะครับ อย. แล้วทั้งหมดแล้วนะครับ
ต้นทุนในการที่จะทำตัวโรงเรือนเนี่ยแพงไหมครับ
อาจจะเข้มหรือว่าแตกต่างกว่าด้วยกว่าชั้นบนก็เป็นไปได้
เป็น local ingredient นะครับในการยกขึ้นมาครับ
ตอนนี้ค่ะ target ลูกค้าที่เรามองไว้ผู้บริโภคส่วนใหญ่นี้เป็นใครคะตอนนี้
และหวังว่าในโอกาสต่อไปเราคงจะได้เจอกันอีกครับอาจารย์ขอบคุณครับ